มาสำรวจ ประตูน้ำ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็คือจอดรถนะคะ ชั่วโมงละสิบบาทปะ
เหมือนยี่สิบนะแล้วชั่วโมงต่อไปสิบถ้าจำไม่ผิด
โอเค
บัตรอยู่ไหน
จอดรถในตึกซิตี้นะคะ ก็จะเป็นตึกแอร์นะคะ ถ้าเรามาเดิน ในนี้นะคะทุกคน โอ้ยไม่ได้พบเจอทุกคนนาน <laughs> อ้วน เพื่อนหนูสวยไหมคะ ขอไปกดตังค์ก่อน
น่าจะ
อันนี้ก็จะไปกดตังค์ เพราะว่าส่วนมาก เงินโอนก็มีนะคะ แต่ว่าเขาจะรับเงินสดซะมากกว่า มากดตังค์ที่ซิตี้คอมเพล็กซ์ เป็นเนี่ยค่ะ ตู้ไทยพาณิชย์ ตู้กสิกร แล้วก็ตู้กรุงเทพ อันนี้เราก็มาเดินกับซ้อหมวยนะคะ จะเป็นผู้นำทาง เราไปนะคะ ไปไหนอ่ะ มีร้านในนี้ด้วยเหรอ เราก็กลับมาในซิตี้คอมเพล็กซ์อีกครั้ง คือถ้าเดินในนี้อ่า จะมีแอร์เย็น แอร์เย็น ร้านไอริสนะคะทุกคน จะเป็นผลไม้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ซอยสี่หมวย
เอาแล้วนะกลับบ้านขายของนะอย่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยว มีคนไลฟ์อยู่หน้ากูอยู่เนี่ย
<laughs>
กลิ่นของผักของอะไรอย่างเงี้ยครับในการที่เรามีเครื่องปรุงเป็นกลิ่นที่เย้ายวนให้คนได้มาอยากมาลอง
ตามมึงว่าพี่ตามไปทำอะไร ไปนั่งสมาธิ
อืม มุมแดงส่วนเรามุมน้ำเงิน ร้านเยอะอยู่ โอ้อันนี้เป็นติดแอร์แล้วนะคะทุกคน เย็นฉ่ำ ชื่นใจ โอ้ เสื้อแบบบอยๆ
ตามว่าไปดีกว่า
มี Flash Express นะคะ ไว้ให้ส่งของ เพื่อนหายไปแล้ว ที่หนบ อ๋อ
เอาผ้าสีน้ำตาล